น้ำสลัดเพียวฟู้ดสูตรไม่มีคอเลสเตอรอลผสมคอลลาเจน ชุดว่ายน้ำร็อกซี่ หลังจากที่เหล่านางฟ้าได้ผ่านบททดสอบในรอบ Best Audition แล้วนะครับ เธอยังคงต้องผ่านอีกบททดสอบหนึ่ง ซึ่งเป็นบททดสอบพื้นฐานของการเป็นแอร์โฮสเตสนั่นก็คือการว่ายน้ำครับ และก็ยังมีบททดสอบเรื่องของการแสดงบุคลิกภาพและการเคลื่อนไหว ซึ่งบอกผู้ชมเลยนะฮะว่าพลาดไม่ได้เลยครับ นางฟ้าทุกคนที่ผ่านรอบ Best Audition มาได้นั้น ต้องผ่านบททดสอบพื้นฐานของการเป็นแอร์โฮสเตสนั่นก็คือการสอบภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารในระดับนานาชาติ หรือว่า โทอิค และการว่ายน้ำระยะทาง ห้าสิบ เมตร ซึ่งในกระบวนการนี้ก็มีนางฟ้าที่ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย แต่ก็มีหลายคนที่ต้องตกรอบไปเพราะไม่ผ่านเกณฑ์ บททดสอบของเหล่านางฟ้ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีบททดสอบทางบุคลิกภาพ และการแสดงออกต่อหน้าคณะกรรมการทั้ง สาม ท่าน พวกเธอพร้อมแล้วที่จะโชว์ศักยภาพให้คณะกรรมการได้เห็นไปชมพร้อมๆกันครับ ในรอบนี้นะครับผู้แข่งขันของเราเนี่ยนะฮะจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องเต้นประกอบเพลงโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการนะฮะเพื่อแสดงทักษะความกล้าแสดงออกและก็บุคลิกภาพ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะไปดูความน่ารักของพวกเธอกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เรากำลังสบายจนตบมือพัง
ค่ะตอนแรกที่ได้รู้ว่าอยู่ด้วยกันก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้จักกันมากค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกสนาน
เฮฮา
คุย เหมือนรู้จักกันมานานมาก
จานชามช้อนส้อมกระมังไหโอ่งตุ่มหม้อ
พื้นฐานในการเต้นนี่น้อยมากค่ะท่าเนี่ยก็ไม่ค่อยทันนะคะกึกกักกึกกักเพราะแบบว่าเราไม่ค่อยได้เต้นนะคะ แต่ว่าก็ดีค่ะได้เพื่อนๆให้กำลังใจกันแล้วก็ช่วยช่วยกันค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นด้วย
ตกใจ
เออเข้ากันง่ายซ่าตกใจอะไรคะ
เหมือนเป็นแบบโคดามีคนเดียวอยู่ในนี้
โอ้ยแบบ
เพื่อนในกลุ่มพูดเก่งมากค่ะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบไม่ได้เครียดเลยอะค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือช่วยกันพูดช่วยกันเต็มที่ค่ะ
ก็ซ้อมเมื่อวานนะคะ ก็มีเวลานิดเดียวเนอะแต่ว่าพวกเราก็ได้ท่าจนจบเพลง แต่ว่าแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวสั้นๆแต่ว่าพวกเราก็สามารถแบบเต้นกันได้ ถือว่ายังไม่คล่องแต่ก็โอเค
ก็คือมีปัญหาตรงที่ว่าแบบเราตามเพื่อนไม่ทัน แต่ว่าเพื่อนนะคะเขารู้ว่าเราเราแบบเราเต้นไม่เป็นเขาก็มาคอยช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบรู้สึกแบบดีใจรู้สึกแบบมีความสุขที่ได้ทำกับเขา
ก็พยายามทำเพราะว่าเราก็อยากอยากให้ทุกคนไปด้วยกันนะคะเฮ้ยคนนี้ไม่โอเคเปล่าถ้าถ้าไม่โอเคคือเราก็ช่วยกันปรับไม่ไม่เขาเรียกว่าไง
ไม่มีใครว่าใคร
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครที่แบบอยากจะแบบเหมือนเด่นกว่าแต่คือทุกคนแบบอย่างพี่กวางตุ้งบอกเราอยากให้แบบทีมเวิร์คของเราอะไปพร้อมๆกันให้มันดูดีแบบทุกคนแล้วมันก็จะดูเป็นแบบออกมายังไงมันก็สมบูรณ์แบบ
ตอนนี้มิ้นจำท่าเต้นได้แล้วค่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> คิดว่ามิ้นจะทำได้นะ แล้วก็ก็โชว์วันนี้มิ้นก็อยากให้ทุกคนติดตามรอดูทีมของมิ้นว่าจะเป็นยังไงมิ้นคิดว่ามัน perfect มากค่ะ
จะบอกว่ามันเป็นเวลาที่แบบสั้นมากแล้วก็ไวมากไวนี่ไม่ได้หมายถึงจังหวะเนาะแต่ว่าหมายถึงแบบช่วงเวลาซ้อมมันไวมากแล้วก็แบบเห็นเพื่อนๆมาได้เต้นกับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยค่ะทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจเชื่อว่าวันนี้ค่ะต้อง เลิศสุดๆเป๊ะค่ะ
การเต้นอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องไกลตัวที่เราบางคนหลายคนในกลุ่มที่อาจจะไม่เคยทำแต่พอลองทำแล้วแล้วมันแบบว่าเรามีกำลังใจให้การส่งส่งถึงกันอะสิ่งที่มันออกมาตอนเราซ้อมมันก็คือเต็มที่แล้วเราก็เหมือนว่าสนุกกันทุกคนผลจะเป็นยังไงคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทเต็มที่กับเวลาสั้นๆขนาดเนี้ยก็อยากให้สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยอยากให้แบบว่ากรรมการได้มองเห็นว่าเออเรามีความตั้งใจกันทุกคนนะ
เป็นครับน้องๆพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เอายังครับกรรมการ
โอเคค่ะ
โอเคเลยนะถ้าพร้อมแล้วโชว์ได้เลยครับ โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้น่ารักมากน่ารักมาก เดี๋ยวเราฟัง ความคิดเห็นจากคุณเงาะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้ แอบเห็นนะว่าบางคนไม่มั่นใจ คือคนที่มั่นใจก็มั่นใจไปนะไอ้คนที่ไม่มั่นใจ อย่าทำให้คนอื่นจับได้ว่าเราไม่มั่นใจ การเต้นเนี่ย เวลาสั้นขนาดเนี้ยดูไม่ออกหรอกว่าใครได้ใครไม่ได้แต่มันดูที่สายตา นะนั่นสำคัญมากนะคะ
เออผมว่าคนที่ไม่มั่นใจไม่น่าใช่โซดาไอนะครับเพราะ
ไม่น่าจะใช่
ครับ
อยากปรึกษาว่าเอ็นคอโอเคไหมเหวี่ยงขนาดนั้น
โอเคค่ะ
ยังดีอยู่นะโอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มโชว์ได้เลยครับ
ชอบมากเลยนะ
น้องแอมพริ้วมากเลยนะครับ พริ้วมาก
อยากอยากถามแอมอ่ะ
ครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลย
แอมผ่าหรือยังลูก ตัดหรือยังเนียนมากนะคะดูผสมไปแล้วเหมือนผู้หญิงมาก เธอต้องแก้ว่าน้องเขาเป็นผู้หญิง
เออน้องเขาเป็นผู้หญิง
ขอบคุณมาก เธอท่ากลางขาเต้นของเธอแปลกประหลาดมากจริงแอมขอบคุณที่ใจสู้นะลูก
หมอดีนะฮะน่ารักดี
ใส่ใส่ใส่ทีดิแอมใส่ทีดิเร็ว ใส่ทีดิเออ
อันนี้
นิดนึงนิดนึง
อันนี้เติมเองป่ะ
เติมเองค่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เจ้าเด็กเชิญ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำที่เลยครับ เป็นไงฮะสดใสหวานแหววฟุ้งฟิ้งงุ้งงิก
ครับงุ้งงิ้งอยู่สองคน
นู่นนู่นนู่นเธอจิกตาใส่ง้อตลอดเลยค่ะทำไงดี
เชอ
ดูหายใจลึกหายใจลึกทำใจอยู่
เป็นไงบ้างครับพี่แท่งฮะ
ครับก็ทำได้ดีฮะน่ารักดี สั้นไปนิดนึงจริงๆอยากให้เต้นสักชั่วโมงหนึ่ง
แต่สำหรับพี่ว่าพอแล้วล่ะค่ะ
เจอโจทย์เก่า
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยครับ เฮ้ยแบ่งข้างด้วยอ่ะ เอายัง พร้อมยังพร้อมแล้วเริ่มโชว์ได้เลยครับ
And the Jay-Z song was on. So I put my hands up to play my song. The butterflies fly away. Nodding my head like yeah, moving my hips like yeah. Got my hands up to play my song. You know I'm gonna be okay. Yeah, it's a party in the U S A. Yeah, it's a party in the U S A. Get to the club in my taxi cab.
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเป็นยังไงล่ะ เป็นไงบ้างครับกรรมการ
ก็ขำหลายๆคนแหละ
อ้าวทำไมเขาโชว์
ไม่ก็โดยรวมโดยรวมก็น่ารักดี ดูรู้ว่าทุกคนถนัดอ่ะ
แต่ชอบนะชอบแก๊งนี้มาเขาแบบฮัสเปซากันด้วย
สดใสล่าเริงแบบว่า
ขาขานี่ผิดเละเทะเลยนะแต่หน้านี่แบบ
อารมณ์นี่อารมณ์นี่ถูกเป๊ะเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ หันซ้ายได้เลยครับ พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มโชว์ได้เลยครับ
Girls bring the boys out. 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 Girls generation, they can feel the heat. And we're doing it, we can't be beat. But bring the boys out. We're born to win. Better tell all your friends, 'cause we get it in. You know the girls bring the boys out.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เป็นไงฮะลายเกาหลีป่ะลายเกาหลีป่ะ ลายแดนเป็นไงเกาหลีไหม
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นลายโคเรียแต่พอดูแล้วดูโคราชมากเลย
เป็นไงบ้างฮะ กรรมการดูแล้ว
เมย์เป็นไงบ้างเต้นดีขึ้นยัง
สุดๆแล้วค่ะ
สุดๆแล้วนะ
เซ็กซี่มากวันนี้
เหรอ ขอดูเมย์คนเดียวได้ไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ย
อ่าอ่าสเต็ปมา
เฮ้ยเมย์
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ นับให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่
<laughs>
เออนี่ไง อ่ะขอบคุณมากครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วครับที่เหล่าคณะกรรมการต้องคัดเลือกบรรดานางฟ้าที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมดให้เหลือเพียงแค่ สิบหก คนเท่านั้นนางฟ้าคนไหนจะถูกใจคณะกรรมการของเรากันบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดครับ